โอ้ Hello world ลูกนี้ค่ะ ลูกนี้ โอ้โห ทะแว้งสวยมาก สวยมาก แล้วเพื่อนๆดูดิ วันนี้คือแบบอ่อนๆ กรอบๆ อุ้ย เป็น สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pui the Thai Kiwi นะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาที่ป่าเดิมค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าวันนี้วันพฤหัสแล้วนะคะ แล้วเมื่อวันอังคารเนี่ยเรามาที่นี่แล้ว แล้วเราก็เก็บลูกเล็กๆน้อยๆไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะว่า เราจะได้เต็มตะกร้าเลยหรือเปล่า โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ก็ฝั่งนี้นะคะเราเคยมาแล้ว แล้วก็ปุ้ยกับเบรนท์เคยได้ประมาณ 3 ดอกนะ แล้วก็ นี่ มาแล้ว มาแล้ว หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอ้ Hello world และนี่นะคะดงน้อยๆของเรา ที่เรามาเจอกันก่อนหน้านี้แล้วนะ แต่ว่าน้องยังเล็กอยู่เลยอะ ดูดิ เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอยู่ตรงนู้น ห้าดอก อุ้ย ไม่ใช่ห้าละ ดูนี่ ดูนี่ ดูสิ แล้วก็ดูนี่ คือเยอะมากๆเลยอะ แต่แบบ คงต้องรอวันจันทร์แล้วแหละ โอเค ไปต่อ ไป อันเนี้ย โอ้ย คือแถวนี้คือเยอะมาก คือต้องระวังเลยเนี่ย นี่นะคะ หนึ่งดอกแอบอยู่ใช่ แต่ดอกนี้ได้แล้วจ้า ทำไมช่วงนี้กล้องเบลอจัง อันนี้เก็บยังไงดี หนึ่ง สอง โอเค อันนี้ต้องเก็บแล้ว ทะแวง นี่นะคะ ตรงนี้เข้ามาจุดตรงนี้ก็ไม่เคยเข้ามาหรอก เพราะข้างหน้าก็ เนี่ย เจออันเนี้ยหนึ่ง อันเนี้ยเก็บได้
เก็บแล้วนะ
สวยมาก หนึ่ง สอง ว้าว ตาลาด ทางนี้ก็ไม่เคยเข้ามานะจ๊ะ
นี่จ้า
โอ้โห อยู่กันเป็น family เลย นี่ อันนี้โดนไปนิดนึงแล้วนะ เดี๋ยว หนึ่ง สอง เราเก็บนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนใกล้จะตกนะคะ อีกประมาณวันเสาร์ฝนจะตกอีกรอบนะ เราก็เลยต้องเก็บก่อนเพราะว่าน้องน่าจะโดน พี่ก้อย นี่ สาม เดี๋ยวเราวางไว้ก่อน แล้วก็ดู โอ้ โอ้ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ลูกนี้ค่ะ ลูกนี้ โอ้โห ทาแว่งสวยมาก สวยมาก อันนี้ก็ควรเก็บเลย อันนี้ก็ควรเก็บเลย อ๋อ ถ่ายรูป ถ่ายรูป แชะ เก็บมา เก็บแล้วกันนะ เดี๋ยวน้องโดนฝน <gasps> โอ้โห ดู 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 แล้วก็มีสองดอกนั้นเป็น background นะ โอ้ สามดอก ถ่ายรูปกันนะ หนึ่ง สอง สาม คือหาเห็ดอะค่ะ มันสนุกมากนะ แต่เราก็ต้องแบบ ลุยอะ ลุย โอ้โห คุ้มค่าลุย อ่ะ เห็นไหม หนึ่งดอก สองดอก เดี๋ยวเอาดอกนี้ไปก่อน นี่ เมื่อกี้ว่าเห็นอีกดอกนึงนะ หรือว่ามันคือดอกนี้วะ นี่ไง อยู่ข้างใน อ่ะ เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวพี่เข้าไปหานะลูกนะ โอเค หนึ่ง สอง โอ้ สวยงามมาก สวยงามจริงๆ อ่ะ เก็บดอกนี้ไปด้วย ไป ไปกองรวมกับเพื่อนๆ ขอส่องก่อนนะว่าข้างในมีอีกไหมนะ ไม่น่ามีแล้ว ไป ลุยกลับไป ลุยกลับไปหาครอบครัว ครอบครัวนอนรออยู่ตรงนู้น นี่นะจ๊ะ มา เดี๋ยวเรามาตัดขากัน มาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดน้องกันนะ อันเนี้ยไม่เห็น ไปนั่งน็อก น็อกน้องหัวหลุดเลย วันนี้เวลาเยอะนะคะ พี่ก้อยไม่ต้องรีบกลับไปเปิดร้านอาหารนะคะ มีลูกค้าตอนเย็นก็ เราก็มีเวลาว่างนะ อ้าย ขออภัย โอเค มา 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 นี่คือเรายังไม่ได้ไปจุดที่เราไปเจอเยอะๆเลยนะคะ เรายังไปไม่ถึงเลยนะคะ นี่เราเดินมาแค่แบบ ประมาณ 200 เมตรเองนะ แล้วเราก็เจอเยอะขนาดนี้เลยอะแต่คือวันเนี้ย เนื่องจากเรามีเวลาเยอะใช่ปะคะ เราก็เลยแบบ เดินเลาะไปในที่ที่เราก็ ไม่เคยเดินมาเหมือนกัน เนี่ย อย่างเนี้ย ฝั่งเนี้ยเราไม่เคยมาเดินเลยนะคะ เพราะว่าไม่รู้สิก่อนหน้านี้มันดูแห้งมากๆเลยอะ มันดูแห้งแบบ อีกแล้วอภิสราตัดเยอะไปอีกแล้ว ขออภัยนะคะ เพราะว่ามองกล้องไปด้วยไง มองว่ามันเข้าไหม กล้องเบลอไหมเนี่ย
อย่างที่เคยบอกไว้นะคะเพื่อนๆเวลามาหาเห็ดเนี่ยเราก็ควรจะมีเพื่อนมาด้วยนะคะเพราะว่า ป่าแบบนี้คือจริงๆมีใครเข้ามาก็ได้นะคะเพราะมันเป็นป่าที่เปิดนะแล้วก็ส่วนใหญ่คนก็จะพาหมามาเดินมาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มีผู้ชายผู้หญิงเด็กวัยรุ่นคนแก่นะคะซึ่งตรงนี้เราต้องมีเพื่อนที่มาด้วยกันจะได้รู้สึกปลอดภัยขึ้นนะคะ
แค่ขูดๆก็พอนะ ก็เนี่ยค่ะวันนี้ คือเรามาเมื่อ2 วันที่แล้วใช่ป่ะ แล้วเราก็เห็นแบบน้องยังน้อยยังเล็กอยู่นะคะแล้วก็คือฝนมันตกก่อนหน้านี้เนาะ เมื่อประมาณเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา แล้วเราก็มาเมื่อวันอังคารเพราะว่าฝนหยุดตกแล้ว แล้วทีเนี้ยแดดเพิ่งออกค่ะแดดเพิ่งออกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานั่นแหละเราก็เลยเก็บไว้2 วันนะ น้องจะได้แบบว่า มีเวลาตั้งยอดเนาะ แล้ววันนี้มาก็คือ ไอ้ที่เห็นคราวที่แล้วค่ะมันก็ยังเล็กอยู่เลย แต่ว่าเนี่ยโชคดีที่มาเจอฝั่งนี้นะคะที่ เราไม่ได้เช็คกันมาก่อนเนาะ ก็ยังได้นะ แต่นี่เราอย่างที่บอกเขายังเดินไปไม่ถึงจุดที่เราเจอเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่เราเจอวันนั้นมันโตแค่ไหนแล้ว พี่ก้อย <laughs> พี่ก้อยมาดูอันนี้ พี่ก้อยมาดูหม่องนี้
สุดยอดมากเลยอ่ะ
คือแบบ
ยอดมากเลยอ่ะ
คือหนูอยากให้พี่มาเห็นตอนที่หนูยังไม่ได้เด็ดเถอะหนูก็ตะโก
เดี๋ยวดูวิดีโอ
นเรียกพี่แบบว่า พี่ก้อยดูดิ
มันเยอะมากเลยอ่ะ
พี่ก้อยดูดิ
มันคือเยอะมากเป็น30 30 40ดอกคือแบบหลงไปตรงไหนก็เจอคือแบบหลงไปตรงไหนก็เจอ
ไหนไหน ไฮดี้ไหน say hi
สีเดียวกับเห็ด
ยิ้มใส่กล้องด้วยอ่ะพี่ก้อยไปเจอมาอีก3 ดอกนะคะ แล้วก็พี่ก้อยบอกว่าจุดที่พี่ก้อยไปเจอเราเคยเดินไปไหมคะ
ไม่เคยมันดูดงหนาม
เราไม่เคยเราจะจำได้ไหมเนี่ยให้พี่ไปนี่
ก็ทางที่เราไปนั่นแหละแล้วเราเลาะไปเรื่อยๆไง
โอเคโอเคเมื่อกี้หนูเดี๋ยวอันนี้ไม่พูดออกกล้องเดี๋ยวบอกว่าทำ <laughs> บอกว่าทำอะไรไว้
เห็นเข้าไปดูมายังนั่นน่ะ
ไหนเข้าไปแล้วอ๋อ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ เป็นดงเลยน่ะ
อันนั้นยังไม่ได้เข้าไปยังไปไม่ถึงเห็ดคือตัดอันนี้เนี่ยพี่ดู แล้วหนูก็นั่งแบบ <laughs> ถูกลายล้อมด้วยเห็ดแล้วเมื่อกี้มีดอกหนึ่งตรงนี้เว้ย
โอ้ยตรงนั้นน่ะยัง
หนูไม่เห็นหนูน็อกเขาเว้ย
ตรงนั้นน่ะประมาณไซส์เนี่ยอีกเพียบเลยอะ
เหรอเอาเราไม่เด็ดอ่ะ
แล้วแบบ มันยังอยู่ทุกๆอยู่
มันได้อีก
แต่อันเนี้ยมันคือก้านอันนี้มันก้านหลวม
ไม่แต่ถ้า เรามาอีกทีนี่แบบ
เรา
ฝนจะตกวันเสาร์นะคะ
โอ้โห คือแบบลุย
พี่ว่ามันจะอยู่ไหม
เฮ้ยข้างหลังใหญ่ด้วยอะนั่นน่ะประมาณไซส์นั้นน่ะเพียบเลย ข้างหลังอะ
ใช่แต่อันนั้นหนูว่ายังได้อีกไหมพี่ว่าได้ไหมได้ไหมเราปุ้ยเรายังไม่เด็ดไง
ได้อีก ได้อีก นั่นแหละพี่ก็เลยไม่เด็ดเหมือนกัน
แล้วเพื่อนๆดูดิวันนี้คือแบบ อ่อนๆกรอบๆอุ้ย เป็นขอโทษค่ะกรี๊ดป่าแตกเลยเพราะอยู่กันสองคนโอเคไปเดินต่อแล้วนะ
ทีนี้ตูดมันก็เลยหลวมเลย
ใช่เนี่ยเพื่อนๆโอ้โห
อย่างนั้น
ดูดูอ๋อมีเห็ดอื่นด้วย แต่เนี่ย ทำไมเริ่มพูดเป็นสุพรรณ อันนี้ต้องเด็ดละเพราะว่า
ตูดหลวม
ตูดหลวมโอ้ยก็ไม่หลวมนะแต่เด็ดเถอะเนาะ
แล้วแต่
โอ้โห
จืดหลวมใหญ่
โห
ตูดใหญ่เลยที่เราจะ
พี่ก้อยเด็ดบ้างก็ได้
ไม่ ไปถ่าย
เด็ดเลยอ่ะเดี๋ยวหนูเดินตามหนูเดินตามหนูเดิน
ไปถ่ายนู่นไปถ่ายนู่น
หนูเดินตามพี่ไปเด็ดสิ
ไม่ต้องไม่ไป นู่นนู่นเห็นไหม
อุ้ยน้องแอบอิงอยู่ข้างต้นไม้เห็นไหม <laughs> พี่ก้อยไปเด็ดสิพี่อ้อยพี่ก้อยอ้อมอ่ะไปไปไป เสียงดังกันอยู่สองคนเนี่ย
เอายัง
เดี๋ยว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 น้อง
ให้ดิ โอเค
Heidi Hey honey honey
เฮ้ย
move one two ดึง โอ้โห เสียงดังมาก แล้วก็มีหลังต้นอีกนั่นน่ะ
ใช่
ยังได้อยู่ใช่ไหมคะ
ก็เล่นโอ๊ยโอ้แล้วโดนน้อง หมดไหมเนี่ยหลุด
<laughs> มีการโดนน้องหลุดจ้า อุ้ยตายแค่ดงนี้ดงเดียวคือแบบ ไม่ไหวจะเคลียร์
เราก็ไม่รู้เราอ้อมแล้วเราจะไม่
เพลียจะพูดเข้าไปต่อไหมล่ะ
คือแบบ
พี่จะเข้าไปต่อไหม
ตรงนี้ไม่มีหนามน่าไป
โอเคตามกันไปเดี๋ยวนี้ใส่ตะกร้าก่อนแล้วค่อยตัดนะคะไปเดินเข้าไปข้างในก่อน เดี๋ยวต้องปิดกล้องก่อนนะคะต้องใช้เวลาเดินก่อนไปน้องหมาตามไป
นี่นะคะล็อตแรกที่เราเดินมาแค่ประมาณอะให้400-500
น้ำไป
เมตร ถึงไหมไม่ถึงหรอก โอเค เดี๋ยวเราจะไปตรงจุดที่เราไปเจอเยอะๆแล้วนะ
นี่นะคะสวยจังเลยอ่ะดูดิบ้าบออ่ะ อ่ะหนึ่งสองสามอ๋อต้องเอาละ ตูดเริ่มหลวมนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยมาตัดทีเดียวนี่นะคะเราเดินเข้ามานะ แล้วแบบน้องแบบยืนยิ้มน่ะ ดูดิ ยิ้มแบบว่ารอเซลฟี่ด้วยเลยอะ หนึ่งสอง หู พี่ก้อยเอ้ยอันนี้เหรอพี่ชอบ
กำลังกินไหมน่ะเรื่องมันบานแล้ว โอ้โหอย่างนี้เอาไปทำพันธุ์
แล้วนี่ หนึ่งสองสามแล้วก็มีดอกนี้อีกดอกหนึ่งนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเก็บดอกนี้ โอ้วันนี้คือแบบเป็นวันที่ดีมากๆจริง จะเดินผ่าน เราก็มีน้องยิ้มอยู่ตรงนี้ พี่ก้อยนั่นอีก
โอ้ยเนี่ย
มีตรงนั้นด้วย
พอเราแบบ ด้วยสายตาเรานะ คือมันต้องเดินไปอยู่ตรง
โอ้ยพี่ก้อย แล้วอย่างที่บอกว่าถ้านั่งปุ๊บน้องจะโผล่เลยนะคะ สองดอกนี้เก็บไว้ก่อนเด้อไปเราเจออีกดอกนึงนะคะ อันนี้จะให้ดูความผจญภัยนะคะ ว่าเนี่ย คือมันมีหนามแบล็คเบอร์รี่นะคะ มันไม่ได้ง่าย ๆ นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราเหยียบหนามไปเหยียบหนามไป แล้วก็มีน้องยิ้มแฉ่งอยู่ตรงนี้หนึ่งดอก
ที่วางตะกร้า
หนึ่งสองโอ้โหทะแวง แล้วแบบเมื่อเข้ามานะคะ ไม่ต้องไปไหนเลยเพื่อนๆ เนี่ย น้องยืนทักอยู่ตรงนี้เลย นี่นะคะ สองดอก ต้องจับก้นก่อนนะ ถ้าก้นเริ่มหลวมเราต้องเด็ดนะคะ น้องก้นหลวมแล้วนะคะ ที่เราเคยเข้ามาแล้ว แล้วเราก็บอกว่าเราจะเก็บไว้ นี่น้องโตให้เราสมใจแล้วจ้าหนึ่งวางไว้ก่อนสองก้นเริ่มหลวมนะ เด็ดนะสามสามดอกแล้วก็มีตรงนู้นอีกดอกนะคะ เดี๋ยว โอ้หนามเกี่ยว เดี๋ยว เนี่ยนั่งตรงนี้คือต้องระวังมากเลยนะ เพราะแบบถูกรายล้อมไปด้วย porcini เลยนะคะ porcini ทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวไปเก็บดอกนู้นให้ได้ก่อนนะอันนี้ก็จะยากหน่อย แล้วก็เห็นนะเนี่ย มันมีแบบ มันมีทุกอณูจริงอ่ะ คือกลับมาได้อีกเลยนะคะ สักวันจันทร์เนี่ยน่าจะได้ละโอ้โห เฉพาะตรงนี้นะคะ เฉพาะตรงนี้นะคะ สี่ดอกจ้ามาค่ะกลับไปที่ตะกร้า พอเรากลับมาที่ตะกร้านะ นี่ไม่ได้ตัดขานะคะ พอกลับมาที่ตะกร้าเพื่อนๆแล้วน้องสามดอกนี้ก็ยืนรออยู่ มันไม่ใช่สามดอกค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้โห พี่ก้อย ตลอดทางเดินเลยจ้า ดูดิคะ คือแบบ น้องขึ้นตลอดทางเดินเลย ต้องเก็บนะ ต้องเก็บนะ เพราะว่าน้องเริ่ม เห็นไหมข้างล่างเริ่มนุ่มแล้วนะ เดี๋ยวตัดขาทีเดียวเลยนะจ๊ะ เพราะว่าเล่นขึ้นกันพืบพาบขนาดนี้ โอ๊ยนี่
เอาละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอตัดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ไม่งั้นมันจะยาวไปนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเบรนท์กับลิลลี่จะมาจอยด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมารอดูกันค่ะ